เนาะค่ะดอกขาวเต็มต้นเนาะนี่ค่ะแม่จ๋าก็ได้ภาพบรรยากาศสองข้างทางมาสู่เบิงเด้อค่ะ อันผู้อยู่ในรถก็โสเหลกันเด้อค่ะใกล้สิฮอดเฮือนแล้วเนาะขึ้นเนาะค่ะดอกขาวเต็มต้นเนาะนี่ค่ะแม่จ๋าก็ได้ภาพบรรยากาศสองข้างทางมาสู่เบิงเด้อค่ะ อันผู้อยู่ในรถก็โสเหลกันเด้อค่ะใกล้สิฮอดเฮือนแล้วเนาะร่างกายต้องการอันปะทะส้มตำด่วนแกงหน่อไม้อิหยังโทรไปสั่งกันเด้อค่ะว่าให้เฮ็ดแนวนั้นแนวนี้เนาะค่ะ พอไปฮอดบ้านเด้อโอ้ยพี่น้องเอ้ยแกงหน่อไม้บ้านเฮาก็แซ่บคักอีพุ่มสองเป็นลำโดมหน่อยเนาะค่ะทางเมื่อบ้านแม่จ๋าเนาะสองข้างทางเพิ่นก็สิปลูกต้นลีลาวดีประมาณนี้เนาะค่ะเนาะสวยสวยเด้อค่ะพี่น้องดอกเต็มหลายตลอดเนาะค่ะเพราะมันไปเล่นน้ำคลายร้อนเนาะค่ะเนาะอากาศบ้านเฮามันก็สิฮ้อนอยากให้ฝนตกเด้พี่น้องทั้งบ้านไปทั้งบ้านก็จมคือกันเด้อค่ะว่าฝนบ่ตกว่าซั่นเนาะเนาะค่ะดอกขาวเต็มต้นเนาะ นี่ค่ะแม่จ๋าก็ได้ภาพบรรยากาศสองข้างทางมาสู่เบิงเด้อค่ะ อันผู้อยู่ในรถก็โสเหลกันเด้อค่ะใกล้สิฮอดเฮือนแล้วเนาะค่ะพี่น้องอันนี้เป็นเขื่อนสิรินธรนะคะแม่จ๋าอยู่จังหวัดอุบลราชธานี สมัยแม่จ๋าเป็นเด็กน้อยเนาะค่ะเนาะสิขี่รถอันอิหยังก็รถสองแถวบ้านเฮาไหมค่ะรถหกล้อสมัยตะกี้เนาะค่ะเอิ้นว่ารถโดยสารเนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยนี่บ้านแม่ค่ะพี่น้องอันนี้เป็นเขื่อนสิรินธรนะคะแม่จ๋าอยู่จังหวัดอุบลราชธานีเมื่อฮอดบ้านจังซี่เนาะค่ะบางคนก็ได้ส้มตำเด้อโทรไปบอกแม่บอกหยังเนาะค่ะแม่ตำบักฮุงเด้อเพิ่นว่าเนาะค่ะเมารถแห้งเมื่อยแห้งแบบว่ามันต้องการอันแบบนั้นเนาะค่ะละลายตลอดเนาะค่ะเพราะมันไปเล่นน้ำคลายร้อนเนาะค่ะเนาะอากาศบ้านเฮามันก็สิฮ้อนอยากให้ฝนตกเด้พี่น้องทั้งบ้านไปทั้งบ้านก็จมคือกันเด้อค่ะว่าฝนบ่ตกว่าซั่นเนาะค่ะพี่น้องอันนี้เป็นเขื่อนสิรินธรนะคะแม่จ๋าอยู่จังหวัดอุบลราชธานี สมัยแม่จ๋าเป็นเด็กน้อยเนาะค่ะเนาะสิขี่รถอันอิหยังก็รถสองแถวบ้านเฮาไหมค่ะรถหกล้อสมัยตะกี้เนาะค่ะเอิ้นว่ารถโดยสารเนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยนี่บ้านแม่ร่างกายต้องการอันปะทะส้มตำด่วนแกงหน่อไม้อิหยังโทรไปสั่งกันเด้อค่ะว่าให้เฮ็ดแนวนั้นแนวนี้เนาะค่ะ พอไปฮอดบ้านเด้อโอ้ยพี่น้องเอ้ยแกงหน่อไม้บ้านเฮาก็แซ่บคักอีหล่ะเอาบรรยากาศอันสองข้างทางบ้านแม่จ๋ามาสู่เบิ่งเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีจ้า ซึ่งจริงๆแล้วฝนน่าสิตกแล้วเนาะค่ะนี่จ้า บรรยากาศสองข้างทางก็สิประมาณนี้เนาะค่ะ นี่เนาะ ตอนนี้ก็สิแบบว่า อังเมื่อฮอดบ้านจังซี่เนาะค่ะบางคนก็ได้ส้มตำเด้อโทรไปบอกแม่บอกหยังเนาะค่ะแม่ตำบักฮุงเด้อเพิ่นว่าเนาะค่ะเมารถแห้งเมื่อยแห้งแบบว่ามันต้องการอันแบบนั้นเนาะค่ะร่างกายต้องการอันปะทะส้มตำด่วนแกงหน่อไม้อิหยังโทรไปสั่งกันเด้อค่ะว่าให้เฮ็ดแนวนั้นแนวนี้เนาะค่ะ พอไปฮอดบ้านเด้อโอ้ยพี่น้องเอ้ยแกงหน่อไม้บ้านเฮาก็แซ่บคักอีหลี สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้แม่จ๋าก็ได้บรรยากาศสองข้างทางมาสู่เบิงเด้อค่ะอันนี้เป็นทางเมื่อบ้านแม่จ๋าเขื่อนสิรินธรนั่นล่ะจ้า นี่เนาะค่ะภาพบรรยากาศสองข้างทางแม่จ๋าเริ่มทายตรงอันพัทยาน้อยมาสู่เบิงเนาะค่ะอันตรงพัทยาน้อยนี่โอ้ยคนคมสองเป็นลำโดมหน่อยเนาะค่ะทางเมื่อบ้านแม่จ๋าเนาะสองข้างทางเพิ่นก็สิปลูกต้นลีลาวดีประมาณนี้เนาะค่ะเนาะสวยสวยเด้อค่ะพี่น้องดอกเต้คมสองเป็นลำโดมหน่อยเนาะค่ะทางเมื่อบ้านแม่จ๋าเนาะสองข้างทางเพิ่นก็สิปลูกต้นลีลาวดีประมาณนี้เนาะค่ะเนาะสวยสวยเด้อค่ะพี่น้องดอกเต้คมสองเป็นลำโดมหน่อยเนาะค่ะทางเมื่อบ้านแม่จ๋าเนาะสองข้างทางเพิ่นก็สิปลูกต้นลีลาวดีประมาณนี้เนาะค่ะเนาะสวยสวยเด้อค่ะพี่น้องดอกเต้คมสองเป็นลำโดมหน่อยเนาะค่ะทางเมื่อบ้านแม่จ๋าเนาะสองข้างทางเพิ่นก็สิปลูกต้นลีลาวดีประมาณนี้เนาะค่ะเนาะสวยสวยเด้อค่ะพี่น้องดอกเต้เด้อนี่เนาะค่ะแม่จ๋าก็ได้ภาพบรรยากาศสองข้างทางมาสู่เบิ่งก็สิประมาณนี้เนาะจ้า นี่เนาะ ผู้อยู่ในรถก็โซจ้าเอิ้นผู้สีเสียดเด้อค่ะ เป็นทางขึ้นผู้สีเสียดละโอ้กันเนาะค่ะคุยกันโซเลกันเนาะนี่ค่ะอันนี้เป็นลำโดมน้อยเนาะค่ะลงจากผู้สีเสียดก็สิไปช่องเมกเนาะค่ะเนาะก็สิเข้าบ้านแม่จ๋าแล้วเนาะนี่สองแม่ลูกก็สินั่งปันจิมปันเจอเนาะค่ะเนาะมาทักทายเนาะค่ะคมสองเป็นลำโดมน้อยเนาะค่ะทางเมื่อบ้านแม่จ๋าเนาะสองข้างทางเพิ่นก็สิปลูกต้นลีลาวดีประมาณนี้เนาะค่ะเนาะสวยสวยเด้อค่ะพี่น้องดอกเต็ม สมัยแม่จ๋าเป็นเด็กน้อยเนาะค่ะเนาะสิขี่รถอันอิหยังก็รถสองแถวบ้านเฮาไหมค่ะรถหกล้อสมัยตะกี้เนาะค่ะเอิ้นว่ารถโดยสารเนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยนี่บ้านแม่เอาบรรยากาศอันสองข้างทางบ้านแม่จ๋ามาสู่เบิ่งเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีจ้า ลงจากผู้สีเสียดก็สิไปช่องเมกเนาะค่ะเนาะก็สิเข้าบ้านแม่จ๋าแล้วเนาะนี่สองแม่ลูกก็สินั่งปันจิมปันเจอเนาะค่ะเนาะมาทักทายเนาะค่ะเมื่อฮอดบ้านจังซี่เนาะค่ะบางคนก็ได้ส้มตำเด้อโทรไปบอกแม่บอกหยังเนาะค่ะแม่ตำบักฮุงเด้อเพิ่นว่าเนาะค่ะเมารถแห้งเมื่อยแห้งแบบว่ามันต้องการอันแบบนั้นเนาะค่ะรังเมื่อฮอดบ้านจังซี่เนาะค่ะบางคนก็ได้ส้มตำเด้อโทรไปบอกแม่บอกหยังเนาะค่ะแม่ตำบักฮุงเด้อเพิ่นว่าเนาะค่ะเมารถแห้งเมื่อยแห้งแบบว่ามันต้องการอันแบบนั้นเนาะค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะเมื่อนี้แม่จ๋าก็ได้บรรยากาศสองข้างทางมาสู่เบิงเด้อค่ะอันนี้เป็นทางเมื่อบ้านแม่จ๋าเนาะ สมัยแม่จ๋าเป็นเด็กน้อยเนาะค่ะเนาะสิขี่รถอันอิหยังก็รถสองแถวบ้านเฮาไหมค่ะรถหกล้อสมัยตะกี้เนาะค่ะเอิ้นว่ารถโดยสารเนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยนี่บ้านแม่เด้อนี่เนาะค่ะแม่จ๋าก็ได้ภาพบรรยากาศสองข้างทางมาสู่เบิงก็สิประมาณนี้เนาะจ้า นี่เนาะ ผู้อยู่ในรถก็โซลงจากผู้สีเสียดก็สิไปช่องเมกเนาะค่ะเนาะก็สิเข้าบ้านแม่จ๋าแล้วเนาะนี่สองแม่ลูกก็สินั่งปันจิมปันเจอเนาะค่ะเนาะมาทักทายเนาะค่ะค่ะพี่น้องอันนี้เป็นเขื่อนสิรินธรนะคะแม่จ๋าอยู่จังหวัดอุบลราชธานีกันเนาะค่ะคุยกันโซเลกันเนาะนี่ค่ะอันนี้เป็นลำโดมน้อยเนาะค่ะเขื่อนสิรินธรนั่นล่ะจ้า นี่เนาะค่ะภาพบรรยากาศสองข้างทางแม่จ๋าเริ่มทายตรงอันพัทยาน้อยมาสู่เบิงเนาะค่ะอันตรงพัทยาน้อยนี่โอ้ยคนโอ้กันเนาะค่ะคุยกันโซเลกันเนาะนี่ค่ะอันนี้เป็นลำโดมน้อยเนาะค่ะร่างกายตรงการอันปะทะส้มตำด่วนแกงหน่อไม้อีหยังโทรไปสั่งกันเด้อค่ะว่าให้เฮ็ดแนวนั้นแนวนี้เนาะค่ะ พอไปฮอดบ้านเด้อโอ้ยพี่น้องเอ้ยแกงหน่อไม้บ้านเฮาก็แซ่บคักอีหลีเนาะค่ะดอกขาวเต็มต้นเนาะนี่ค่ะแม่จ๋าก็ได้ภาพบรรยากาศสองข้างทางมาสู่เบิงเด้อค่ะ อันผู้อยู่ในรถก็โซเลกันเด้อค่ะใกล้สิฮอดเฮือนแล้วเนาะหลายตลอดเนาะค่ะเพราะมันไปเล่นน้ำคลายร้อนเนาะค่ะเนาะอากาศบ้านเฮามันก็สิร้อนอยากให้ฝนตกเด้พี่น้องทั้งบ้านไปทั้งบ้านก็จมคือกันเด้อค่ะว่าฝนบ่ตกว่าซั่นเนาะหลายตลอดเนาะค่ะเพราะมันไปเล่นน้ำคลายร้อนเนาะค่ะเนาะอากาศบ้านเฮามันก็สิร้อนอยากให้ฝนตกเด้พี่น้องทั้งบ้านไปทั้งบ้านก็จมคือกันเด้อค่ะว่าฝนบ่ตกว่าซั่นเนาะค่ะพี่น้องอันนี้เป็นเขื่อนสิรินธรนะคะแม่จ๋าอยู่จังหวัดอุบลราชธานีเขื่อนสิรินธรนั่นล่ะจ้า นี่เนาะค่ะภาพบรรยากาศสองข้างทางแม่จ๋าเริ่มทายตรงอันพัทยาน้อยมาสู่เบิงเนาะค่ะอันตรงพัทยาน้อยนี่โอ้ยคนดีเด้อนี่เนาะค่ะแม่จ๋าก็ได้ภาพบรรยากาศสองข้างทางมาสู่เบิงก็สิประมาณนี้เนาะจ้า นี่เนาะ ผู้อยู่ในรถก็สูร่างกายตรงกันอันปะทะส้มตำด่วนแกงหน่อไม้อีหยังโทรไปสั่งกันเด้อค่ะว่าให้เฮ็ดแนวนั้นแนวนี้เนาะค่ะ พอไปฮอดบ้านเด้อโอ้ยพี่น้องเอ้ยแกงหน่อไม้บ้านเฮาก็แซ่บคักอีหยังเมื่อฮอดบ้านจังซี่เนาะค่ะบางคนก็ได้ส้มตำเด้อโทรไปบอกแม่บอกหยังเนาะค่ะแม่ตำบักหุ่งเด้อเพิ่นว่าเนาะค่ะเมารถแห้งเมื่อยแห้งแบบว่ามันต้องการอันแบบนั้นเนาะค่ะเนาะค่ะ อันนี้สิอยู่แถวลำโดมน้อยเนาะค่ะลำโดมน้อยอ่านิคมเนาะค่ะเป็นนิคมสองบ่เนาะค่ะแม่จ๋าจำบ่ผิดเนาะนิโคกันเนาะค่ะคุยกันโซเลกันเนาะนี่ค่ะอันนี้เป็นลำโดมน้อยเนาะค่ะ สมัยแม่จ๋าเป็นเด็กน้อยเนาะค่ะเนาะสิขี่รถอันอิหยังก็รถสองแถวบ้านเฮาแหมค่ะรถหกล้อสมัยตะกี้เนาะค่ะเอิ้นว่ารถโดยสารเนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยนี่บ้านแม่เนาะค่ะ อันนี้สิอยู่แถวลำโดมน้อยเนาะค่ะลำโดมน้อยอ่านิคมเนาะค่ะเป็นนิคมสองบ่เนาะค่ะแม่จ๋าจำบ่ผิดเนาะนี่หลายตลอดเนาะค่ะเพราะมันไปเล่นน้ำคลายร้อนเนาะค่ะเนาะอากาศบ้านเฮามันก็สิร้อนอยากให้ฝนตกเด้พี่น้องทั้งบ้านไปทั้งบ้านก็จมคือกันเด้อค่ะว่าฝนบ่ตกว่าซั่นเนาะธานีเขื่อนสิรินธร ตำบลช่องเม็กเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะใกล้สิฮอดบ้านแล้วก็สูกันที่ละบัดนี้เนาะค่ะแบบต่างคนต่างแบบว่า สิกินอีหยังเด้อนี่เนาะค่ะแม่จ๋าก็ได้ภาพบรรยากาศสองข้างทางมาสู่เบิ่งก็สิประมาณนี้เนาะจ้า นี่เนาะ ผู้อยู่ในรถก็สูลงจากภูสีเสียดก็สิไปช่องเม็กเนาะค่ะเนาะก็สิเข้าบ้านแม่จ๋าแล้วเนาะนี่สองแม่ลูกก็สินั่งปันจิ้มปันเจอเนาะค่ะเนาะมาทักทายเนาะค่ะ ลงจากภูสีเสียดก็สิไปช่องเม็กเนาะค่ะเนาะก็สิเข้าบ้านแม่จ๋าแล้วเนาะนี่สองแม่ลูกก็สินั่งปันจิ้มปันเจอเนาะค่ะเนาะมาทักทายเนาะค่ะเขื่อนสิรินธรนั่นล่ะจ้า นี่เนาะค่ะภาพบรรยากาศสองข้างทางแม่จ๋าเริ่มทายตรงอันพัทยาน้อยมาสู่เบิงเนาะค่ะอันตรงพัทยาน้อยนี่โอ้ยคนซึ่งจริงๆแล้วฝนหนาสิตกแล้วเนาะค่ะนี่จ้า บรรยากาศสองข้างทางก็สิประมาณนี้เนาะค่ะ นี่เนาะ ตอนนี้ก็สิแบบว่า ซึ่งจริงๆแล้วฝนหนาสิตกแล้วเนาะค่ะนี่จ้า บรรยากาศสองข้างทางก็สิประมาณนี้เนาะค่ะ นี่เนาะ ตอนนี้ก็สิแบบว่า ลงจากภูสีเสียดก็สิไปช่องเมกเนาะค่ะเนาะก็สิเข้าบ้านแม่จ๋าแล้วเนาะนี่สองแม่ลูกก็สินั่งปันจิมปันเจอเนาะค่ะเนาะมาทักทายเนาะค่ะซึ่งจริงๆแล้วฝนหนาสิตกแล้วเนาะค่ะนี่จ้า บรรยากาศสองข้างทางก็สิประมาณ